สวัสดีค่ะน้องหลิวค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี หรือยังลูก
เอฟ ซี แล้ว
ไหนนู่นกล้องอยู่ทางนู้น ไหนสวัสดีค่ะก่อน
วันนี้น้องหลิวนำเสนออะไรคะ
สวัสดีครับอ่า วันนี้หนูทำเสนออะไรลูก
นำเสนอมีช่าง
มีช่างอลันอ๋อมีช่างอลันนะคะ
ลูกน้องหลิวค่ะวันนี้ อี พี หกสิบแปดขีดหกหกค่ะ
อ่า
ท่านลูกค้าใจดีขอบขอบสวัสดีท่านลูกค้าใจดีหรือยัง
ยัง
หนูก็ไปอยู่ในดังโน้นสิลูก
ยัง
มา
แค่รัน
สวัสดี วันนี้
มามามาแล้วก็ไม่เรียบร้อย
มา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 
เล่มนี้เหรอคะ
ครับผมวันนี้นำเสนอมีด เหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับ ใบเลื่อยเยอรมันอ่าอันนี้แบบ งานบุกงานลุย จัดหนักจัดเต็ม ได้เลย นะฮะ นี่นะครับ
ใช่รัน
เป็นใบมีดเยอรมันใบยาวทั้งหมดสิบสามนิ้วนะครับสิบสามนิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา ห้ามิลนะครับ ด้ามคอทองเหลืองนะครับเป็นด้ามกั่นคอทองเหลืองด้ามยาวเจ็ดนิ้ว
ไม้อะไรคะช่างอะไรคะ
อันนี้เป็นไม้ประดู่ครับ
ช่างรันคะดิฉันไม่ค่อยมีสมาธิดิฉันแอบดูต้นหลิว
ทำไมล่ะ
น้องทำอะไรอ่ะ
น้ำหนักน้ำหนักอยู่ที่แปดร้อยกรัมนะครับ น้ำหนักแปดร้อยกรัม
ลิปบาล์ม
เอ
ลิปบาล์ม่
อ พันห้าห้าสิบ
พันห้าสิบ
ครับผม
ค่ะ
แม่ค้าอย่าต่อนะวันนี้ <laughs> พักพักไปก่อนพักไปก่อนวัน
จ้า ไม่ไม่ วิดีโอนี้ไม่ค่อยมีสมาธิค่ะเพราะไม่มีคนชุดแดงกวน
มา
ก่อกวนอยู่ค่ะ
มามามา
ไปเลยเหรอคะ Let's go
มาเลย let's go
ได้เลยนะ
เออ เอาน้องน้อยนั่งตรงนี้นะคะ
ต้องน้อยอยู่ข้างหลังพ่อโอ๊คก็ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรออันตรายเหรอ
อันตรายเด็กโดนใส่มีด
อ๋อ
จ้าอันตรายเดี๋ยวโดนใส่มีด
เหรอ เดี๋ยวนะไม่จะซูม
ถ้าจะทำได้
พ่อจ๋าทำได้ จะซูม
อย่ากรีดนะลูกกรีดแล้วมันเจ็บคอใช่ไหม
คิดไหมน้องคิดไหม
กรีดไม่ได้ใช่ไหมเจ็บคอ
มัน มันเจ็บคอไม่ตายอ่ะ
อ่าฮะ นี่นะครับ
นี่จะดูเฉยๆนะหัวเราะ
คมคม จัดหนักคือ เอาหนาๆเลย มา นี่นะครับ หน้าหน้าสามเลย นี่ นี่ขนาดไม่คิดเอาหัวเราะเลย นี่ครับจัดหนัก นี่ จัดให้หนัก อัดให้เต็มที่ครับไม่ต้องกลัวแตก ไม่ต้องกลัวหัก
น้องหลิววันนี้ไม่ได้กรี๊ดแต่ว่าหัวเราะแทนเหรอคะ
ไม่ต้องกลัวแตกไม่ต้องกลัวหัก แตกหักเปลี่ยนใหม่ฟรีครับ นี่ครับ อ่ะมาดูได้เลยครับ เข้ามาแม่ค้าเข้ามาใกล้ๆแม่ค้าเข้ามาใกล้ๆ
อ่ะน้องหลีอยู่ข้างหลังพ่อโอได้ละ โอ้ย เข้ามาใกล้ได้แล้วใช่ไหมคะ
เห็นไหม
เห็นแล้วค่ะ เห็นชัดเลยค่ะ
ครับ ไม่มีบิ่นไม่มีแตกไม่มีหักครับ รับประกัน
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เท่าไหร่นะคะราคา
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งอันนี้พร้อมจัดส่งเรียบร้อย
รวมส่ง ค่ะ
ก็สำหรับ อี พี นี้มาน้องไอ้อย่าเล่นไปตกมือ มาสำหรับ อี พี นี้ว่าไงคะอย่าลืม
กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วกดไลค์กดแชร์
กดติด กดไลค์กดแชร์ให้ให้ให้มีดช่างอรัญด้วยนะคะ
ใช่ใช่นั่น
โอเคสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีครับ
อายิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวาน
ลืมไม่ได้ดูกล้องอะลูก ขอบคุณค่ะนะ